ด่านปีนเชือกใน Spartan ใช้ถุงมือแบบไหนนะคะอันดับแรกเลยมัมบอกก่อนว่าบางครั้งเนี่ยมัมก็ใส่หรือว่าบางครั้งก็ไม่ใส่ถุงมือเนอะจริงๆมัมมีชอล์ก ที่ใช้อยู่ด้วยค่ะเดี๋ยว ลืมหยิบมาไว้แต่ว่าตัวถุงมืออ่ะมันมีหลากหลายแบบเลยค่ะแล้วแต่เราเลือกซึ่งมัมบอกว่ามัมไม่ใช้ถุงมือแพงเนอะอย่างพวกเนี้ยซื้อจากร้าน DIY ซึ่งมัมอาจจะชอบแบบบางเพราะว่าจะเอาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงอะค่ะหรือกระเป๋ากระโปรงที่ใช้ในตอนแข่งมัมมองว่าถุงมือที่เราใช้ในด่านต่างๆของ Spartan นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นของราคาสูงเนอะก็คือมัมซื้อแบบเนี้ยร้าน DIY ทุกอย่าง 20 บางคู่สารภาพว่าไม่ถึง 20 บาทก็มีนะคะแค่ขอให้มัน protect หนังเราอะค่ะถ้าด่านปีนเชือกมัมว่าแบบไหนก็ได้นะที่มัน grip แน่นๆแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับพวกด่าน monkey bar twister อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเลือกที่มันแบบกระชับมือพอดีหน่อยแต่ด่านปีนเชือกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเราล็อกมันแน่นๆแล้วอันนี้คือถุงมือที่มัมใช้ค่ะแต่ตัวมัมเองอะไม่ชอบใส่ถุงมือก็จะชอบใช้ชอล์กทาให้มันหายลื่นก่อนนะคะเป็นชอล์ก grip อะค่ะทาเพื่อให้มันหนึบแล้วก็ใช้การปีนด้วยมือเปล่าเพราะว่าชอบสัมผัสของมือเปล่าแต่ว่าถุงมือเนี่ยมัมจะใช้เวลาคลานหรือว่า burpee ค่ะแต่ว่าหลายคนก็คือใช้ตัวเนี้ยในด่านต่างๆได้อย่างน้อยเนี่ยมันมีเหมือนเป็น second skin เนอะที่ป้องกันมือเราแหกได้อะค่ะก็เป็นถุงมือแบบนี้เลยอันนี้มันมีหลายอันอีกอันนึงเพิ่งใช้ไปเมื่อวานก็เลยซักอยู่ส่วนตัวนี้เป็นตัวแบบเปิดนิ้วอยู่อะค่ะจริงๆถ้าเราใช้เปิดนิ้วก็ยังไม่เป็นไรมากเพราะว่าเวลาเราจับเนี่ยมันจับอยู่ที่อุ้งมือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้แชร์ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ถุงมือแพงแล้วก็ถ้าใครที่มีถุงมือแพงอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ก็ระวังนิดนึงถ้าเกิดตอนปีนเชือกแล้วเราเผลอรูดมันลงมาค่ะถุงมือหนังแพงๆที่เราใช้อยู่ในยิมในฟิตเนสอะเสียดายของไม่ใช่อะไร <laughs> ถ้าเกิดพวกนี้มันแบบเสียก็ไม่เป็นไรนะอะไร20 บาทก็ตัวนี้ค่ะที่มัมใช้ของบางอย่างไม่จำเป็นต้องราคาสูงหรือไม่จำเป็นต้องมียี่ห้อก็ได้อย่างเช่นถุงมือเป็นต้นนะคะก็ใช้ถุงมือทำสวนได้แต่ใดๆที่สำคัญก็คือ ใส่ตอนซ้อมก่อนแล้วก็เลือกไซส์ค่ะถุงมือถ้าเราไปบางร้านเนี่ยมันเป็น free size ซึ่ง free size อาจจะทำมาสำหรับแบบมือผู้ชายที่ใหญ่หน่อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะให้เราเลือกแบบที่มีไซส์อย่างมัมถ้ามีไซส์มัมจะใส่ไซส์ M ถ้าแฟนมัมจะใส่ไซส์ L ใดๆคือให้ลองใส่แล้วก็ฝึกซ้อมก่อนนะคะอย่างน้อยก็คือลองใส่ดูด้วยว่ามันกระชับไหมถ้าซื้อออนไลน์ก็เลือกแบบที่มีไซส์ค่ะประมาณนี้นะคะแล้วเจอกันที่ Spartan ครั้งนี้มัมไม่ได้ลง race เนอะมัมลง Hurricane Heat 24 ชั่วโมงส่วนใครยังไม่ได้สมัครยังทันนะคะเหลืออีก 7 หรือ 8 วันเนี่ยแหละในการสมัครก็ใส่โค้ดส่วนลดได้ค่ะโค้ดส่วนลด 15% กรอก MUMSRTH25 นะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์แล้วก็โค้ดเอาไว้ให้ด้วยค่ะแล้วเจอกันที่พัทยานะคะนี่คือถุงมือส่วนช็อค ชอล์กอยู่ไหน บ้านก็ยังเลอะๆอยู่ แต่เป็นชอล์กยี่ห้อกริปค่ะ มีขายที่ The Movement Playground ตอนนี้ หรือถ้าไปที่หน้างานก็ไปซื้อที่ บูธนวดของบางกอก Bangkok Sport Massage BSM ได้ค่ะ จะเป็นแบบขวดบีบๆ เป็นชอล์กเหลวทา แล้วรอแป๊บหนึ่งแห้ง มันจะเป็นสีขาว แล้วก็ใช้ต่อได้เลย ก็ไปซื้อได้นะคะ ที่หน้างาน หรือจะไปที่ The Movement Playground ไปซ้อมก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย